นี่พวกเธอจะรีบไปไหนกันน่ะฉันอยากเป็นคนแรก ว้าวคุกกี้โอริโอพอดีกับรูปร่างกลมๆของฉันเลย มาเริ่มกันที่ไส้ดีกว่า อร่อยจัง งั้นตอนนี้มาลองกินกับนมกันดีกว่าไหม มันต้องอร่อยมากขึ้นแน่นอน เขาโชคดีจังเลย สาวๆดูสิ ฉันมีแว่นตาโอริโอด้วย เห็นไหมฉันคิดว่าแว่นตาควรจะกินได้ทั้งหมดนั้นเนี่ย มันสะดวกมากเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ เอ้ย อะไรอะโอริโอหายไปไหนหมดแล้ว นี่บริตนี่ เอามาให้ฉันเลยนะ เธอควรเปิดฝาได้แล้ว รู้ไหม
Okay.
ใช่ เธอพูดถูก อะไรกันเนี่ยพริกงั้นเหรอ เคลลี่ เรามาสลับกันมะ ไม่ล่ะ ฉันต้องเป็นของอร่อยแน่ๆโอ้แซนด์วิช
What?
อ๋ออะไรกันเนี่ยกลิ่นแย่จัง มันน่าจะเป็น ปลางั้นเหรอโอ้ไม่นะทำไมต้องเป็นแซนด์วิชปลาด้วย
Oh no!
เธอต้องกินนะ นี่เธอล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย มานี่เลย กินก็ได้ รสชาติก็พอถูไถนะ ใช่แค่ดูก็อยากจะอ้วกแล้วฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ตาบริตนี่
Okay.
ใช่ก็ได้ ฉันจะลองดูมันก็แค่พริก แค่พริกเผ็ดๆนะ โอ้ไม่เห็นเผ็ดเลย ฉันอุตส่าห์กลัวแน่ มันง่ายมาก ฉันกินได้แบบชิวๆเลย ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำเห็นมะ อ๋ออะไรกันเนี่ย ฉันกำลังติดไฟ มันเผ็ดมากเลยทำยังไงดี ฉันมีไอเดียแล้ว อเล็กช่วยฉันด้วย
Come on!
โอ้ใช่เลย นมนี่แหละช่วยฉันได้ มันได้ผลนมดับรสความเผ็ดได้ ก็ใช่นะ แต่ว่านมเป็นของฉัน เคลลี่เธอกำลังทำอะไรนะ พนักงานดับเพลิงเคลลี่กำลังมาช่วยแล้ว ไม่ เคลลี่ไม่ต้อง เดี๋ยวเราเปียกหมดกันแน่เลยพวกเธอกำลังพูดอะไรนะฉันไม่ได้ยินเลย ปิดมันเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่นะอ๋อฉันบอกเธอแล้ว โอ้ไม่นะโอริโอของฉัน มันเปียกหมดเลยอะเคลลี่เธอทำพังหมดเลยเนี่ย สงสัยจังว่าอาหารรูปสามเหลี่ยมแบบไหนกำลังรอฉันอยู่นะอมแครอทว้าวส่วนฉันได้ลูกกวาดสกิตเทิลเหรอ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งสี่เหลี่ยมฮอบบ้าบ้าพวกมันดูน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า คิดว่าทั้งหมดคงเพียงพอสำหรับฉันแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงมายากล เราสามารถเอาสี่เหลี่ยมมาเชื่อมต่อกันได้ ดูสิ มันคือลูกรูบิกที่กินได้นะ ถึงเวลากินแล้ว แบ่งให้เราบ้างสินิดนึง พวกเธออยากลองงั้นเหรออ่ะไม่ละ มันเป็นของฉันคนเดียว ที่นี่มีฉันคนเดียวที่สามารถกินอาหารสี่เหลี่ยมได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลูกโป่งแล้ว ฮะเธอเป่าลูกโป่งไม่ได้นะ นี่อย่าหัวเราะฉันนะ ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน คอยดูนั่นมันอะไรกันนะ เคลลี่ฉันคิดว่าเธอทำอะไรหายไปนะ มันคือหมากฝรั่งของเธอยังไงล่ะ จะเป่าลูกโป่งอีกไหม ไม่ ฉันไม่อยากปล่อยต่อไปแล้วล่ะ เอาไหม ไม่เอา ตามใจอเล็กซ์ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ เอาใช่ มาลองกันดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ ไอเดีย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีที่เจ๋งที่สุดในการกินสติกกี้เต้าแล้ว1 2 3 4 5และ หมดแล้วล่ะ โอ้มันจะเคี้ยวยังไงกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ดูสิว่าฉันมีอะไร ขนนกไง โอ้ ไม่นะ ไม่ดี โอ้ไม่นะอเล็กซ์ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยสกิตเติลของเธอเลย โอ้ น่าจะเป็นเรื่องดีต่างหากล่ะ ฉันสามารถกินได้ด้วย ไม่ล่ะ ฉันยังมีเหลือตั้งเยอะเลย นี่มันอร่อยจังเลย บริตนี่หยุดนะ มันเป็นของฉัน แครอทน่าเบื่อ มันแค่แครอทธรรมดาธรรมดา แล้วจะมีอะไรขึ้นกับฉันได้ล่ะ เห็นมะ มันง่ายมากเลย แครอททั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Holy moly! Cool.
ฉันชอบนะ โอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย บริตนี่ เกิดอะไรขึ้น เธอแกล้งเราเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันคือแบรนนี่แรบบิทแครอทอยู่ไหนล่ะ พวกเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันก็แค่แกล้งเล่น เราเชื่อจริงๆนะ งั้นฉันเป็นคนเริ่มนะ ว้าว เค้กใส่ลุง ฉันจะเริ่มกินด้วยการอมยิ้มกันละกัน นี่บริตนี่ทรงกลมทั้งหมดเป็นของฉันนะ ของเธองั้นเหรอ แน่นอนฉันจำได้ ฉันจะให้อมยิ้มทั้งหมดกับเธอเดี๋ยวนี้เลย อมยิ้มอันที่หนึ่งอมยิ้มอันที่สอง และอันที่สาม เธอพอใจหรือยัง บริตนี่ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันจะไม่กินอมยิ้มหลังจากที่เธอเลียมันแล้วนะ ใช่แล้วก็อย่ากินสิ ส่วนฉันจะกินเค้กของฉันล่ะนะ อร่อยจัง บริตนี่ เธอนี่โลภมากจริงๆเลย
Nice.
เธอก็แค่อิจฉาเค้กแสนอร่อยของฉันน่ะ เธอหัวเราะอะไรล่ะ ใช่แล้วเธอนิดหน่อยเอง อเล็กซ์เปิดฝาสิตาเธอแล้ว โอ้ พิซซ่า ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่หอมมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ฉันอยากกินแล้วล่ะเนี่ย ไม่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 อเล็กซ์ อาหารสามเหลี่ยมเป็นของฉันนะ และฉันจะเพลิดเพลินกับพิซซ่าแสนอร่อยด้วยตัวเอง นี่รู้อะไรไหมบริตนี่ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง งั้นเอาพิซซ่าสามเหลี่ยมที่เหลือมาให้ฉันนะ เอามา ไม่ ฉันขอค้านมันเป็นวงกลม ไม่ พิซซ่าของเธอทำผมฉันสกปรกหมดแล้วนะ ไม่ นี่คือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่แบ่งเด็ดขาด เย้ พิซซ่าสุดที่รักของฉัน เธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยอะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็ไม่รู้ดีกว่าว่าฉันได้อะไร ว้าวบะหมี่เหรอ งั้นฉันจะเอาคืนที่เธอทำลายอาหารของฉันนี่คือการแก้แค้น เอาไปเลย โอ้ขอบคุณนะอเล็กซ์ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีบะหมี่เหลือแล้วอะ โอ้มันยังเหลืออยู่ติดนึงตรงนี้ อร่อยจังเลย
Hey!
ฉันขอเริ่มได้มะ สุดยอด อะไรรอฉันอยู่นะ ว้าว มันคือช็อกโกแลตกับถั่วละ มันพอดีกับสี่เหลี่ยมของฉันเลย ขอกินก่อนละนะ เจ๋ง งั้นก็กินให้อร่อยนะ ฉันจะกินช็อกโกแลตเหมือนเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย เห็นไหมล่ะ อร่อยมากเลย เธอโกงกรงเล็บของฉันใช่ไหมล่ะ
Please!
ไม่ อเล็กซ์ เธอไม่ต้องถามเลย ช็อกโกแลตนี้สำหรับฉันเท่านั้น โทษทีนะ เสียใจด้วย ฉันเป็นคนต่อไป โอ้ พระเจ้า ชีสเหม็นน่าขยะแขยงสุดๆเลย พวกเธออยากช่วยฉันมะ ฉันไม่อยากกินนะ บริตนี่ เธอต้องกินนะ นี่คือจานของเธอ แต่มันเหม็นมากเลย จะกินได้ยังไงอะ ก็ได้จะลองดู นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย กลืนไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ล่ะบริตนี่ กินให้หมด นี่คือ challenge ของเราวันนี้ มันก็แค่ชีสเองนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธออยากให้ฉันกินชีสเหม็นๆมากใช่ไหม งั้นก็เอานี่ไปเลย โอ้เหม็นสุดๆเลยอะ โอ้ เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันต้องการไม้หนีบจมูกด่วน เป็นความคิดที่ดีนี่เคลลี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เหม็นแล้วล่ะ ลุยต่อเลย ว้าว ฉันได้มันฝรั่งทอดเหรอ อเล็กซ์แบ่งฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกิน ไม่เหรอ ไม่งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อเล็กซ์ ดูตรงนั้นสิ มีหนอนตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นด้วย ฮะ ติดกับแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เธอเห็นไหม พริงเกิลของเธอเป็นรสพริกนะ โอ้ไม่นะ ฉันไม่กินนะ งั้นฉันจะกินเอง ฉันชอบกินรสเผ็ดนะ เธอชอบกินเผ็ดงั้นเหรอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่มันไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นก็หมายความว่าฉันจะกินเองล่ะ แต่กินในกระป๋องไม่สะดวกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ใช่แล้ว หอคอยงั้นเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังทลายอยู่ดี โอ้ไม่นะเคลลี่ เธอทำมันลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เคลลี่พังไม่ได้แน่นอน และเธอจะชอบมันไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มันฝรั่งทอดวงกลม เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ นี่เอามือออกไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวมันฝรั่งที่เป็นวงกลมเท่านั้น แต่ฉันยังสร้างรูปทรงกลมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้คงเป็นของฉันคนเดียว จากนี้ไปฉันจะกินแต่รูปวงกลมเท่านั้นละ อ๋อ เอาจริงเหรอ กินเร็วมากเลย โอ้ อีกชิ้นหนึ่งนะฉันจะกินให้หมด แล้วก็หมดแล้ว อร่อยจัง
โมนิก้า เธอเป็นคนแรกที่จะหมุนวงล้อ ไม่จริง ฉันไม่อยากได้กระบองเพชร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ปฏิเสธวิปครีมแน่ๆ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอได้กระบองเพชร เธอไม่มีดวงเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่โชคดีเอง และเธอต้องดีใจกับฉันด้วย มาดูกัน ฉันบอกเธอแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่าหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะตอนที่มีหลายอันแบบนี้ ฉันอยากเรียกว่ามันออกมาจากกล่อง แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กเลย
Yeah!
ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ
Awesome!
ตอนนี้ฉันก็มีเค้กที่สดใสเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย และยังไม่หมดนะ และฉันสามารถทำรูปหัวใจหมากฝรั่งที่เหลือด้วย และมันทำให้เค้กของฉันสวยขึ้นไปอีก สวยงาม โมนิก้าเธอคิดว่าไง ฉันว่ามันน่ารักมากเลย ถึงเวลาลองแล้ว นี่มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันอยากลองกินเค้กแบบนี้มานานแล้ว อย่างน้อยฉันก็ขอหัวใจได้ไหม ไม่ นั่นของฉัน ฉันจะกินเอง เธออยากเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไหม
What's the matter with you?
เธอไม่ยอมแบ่งฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกโป่งของเธอหรอก เอานี่ไป เธอกล้าได้ยังไง มันเหนียวเต็มหน้าฉันไปหมดเลย หยุดหัวเราะนะ เธอเริ่มกินกระบองเพชรของเธอได้แล้ว ฉันจะกินได้ยังไง กระบองเพชรมันมีหนามเต็มไปหมดเลย ฮะ นึกออกแล้ว ถ้าเอาหนามมันออก กระบองเพชรน่าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่ที่ตัดเล็บน่าจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะสม และนี่ก็ใหญ่เกินไป ฉันว่านี่แหละเหมาะเลยที่จะตัดหนาม
What?
น่าเบื่อจัง พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ขุดอย่างเดียว ขุดกระบองเพชรลงหน้าเค้กของฉันเลย น่ารักมากเลย เอาละมันดูดีมาก น่ากินมากเลย เลิกคุยสักที ถึงเวลากินแล้ว หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ โอ้ไม่นะ มันเหมือนกำลังกินเค้กรสชาติใบไม้เลย
Okay.
น่าขยะแขยง กินให้อร่อยนะ ฉันอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันเกลียดหอยแมลงภู่ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะ และฉันได้ครีม และฉันจะบีบมันลงเค้กเดี๋ยวนี้ จะทำให้เค้กอร่อยยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้
Uh-oh! What?
ฮะซานตาคลอสมาทำอะไรที่นี่ นี่ยังไม่คริสต์มาสสักหน่อย ตลกมากเธออิจฉาฉันละสิว่าฉันมีเค้กทั้งก้อนที่ราดด้วยวิปครีมหวาน
Awesome!
อ๋ออร่อยจัง
Yeah!
แน่นอนเป็นฉันก็คงไม่ปฏิเสธ มีเค้กรอเธออยู่เหมือนกันนะแต่เป็นเค้กหน้าหอยแมลงภู่น่ะ
Okay.
นี่มันน่าขยะแขยงมาก
Hey!
แถมยังแข็งด้วย มันทำฟันฉันหลุดเลย หลังจากนี้ฉันจะไม่แตะพวกมันอีกเลย ก็เธอไม่รู้จักวิธีกินมันต่างหาก มีใครกินเปลือกกันบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูสิมันน่ากินขนาดไหน
Really?
และนี่คือสิ่งที่เธอต้องเอาไว้บนเค้ก
You!
เหม็นสุดๆ ฉันเรียกกินมันจริงๆเหรอ แน่นอน
You gross!
ถ้าเธอว่าอย่างนั้น แต่ทำไมเราต้องทำลายเค้กอร่อยๆแบบนี้ด้วย แค่ดูฉันก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว
Gross!
และตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย ว้าว ซูซี่ ฉันได้ไข่มุกเม็ดเบ้อเริ่มเลย ซูซี่ถอยไปนะ ฉันเป็นคนแกะหอย ฉันต้องไปมันสิ เอาคืนมานะ เอามาให้ฉัน และไข่มุกเป็นของฉัน เอาไม่นะ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันต้องหามันให้เจอก่อน
What? Oh.
ทำไมเป็นเธอล่ะ ฉันจะหามัน มันเป็นของฉัน ไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ที่เราทั้งเลอะเค้กและก็หอย ครั้งนี้เป็นตาฉันที่จะหมุนวนล้อก่อน เออใช่ ฉันฝันถึงมันตลอด อ๋อ ฉันได้ marshmallow stick พวกมันจะทำให้เค้กของฉันรสชาติดีสุดๆไปเลย
Bingo!
และมันก็ยังเป็นผมเปียที่เท่ได้อีกด้วย ไม่เห็นเท่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร ชัดเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ครั้งนี้ฉันได้กล่องบะหมี่สำเร็จรูป ใช่ และเธอต้องเอามันไปตกแต่งหน้าเค้ก เธอรออะไรอยู่ล่ะ
Okay. Okay.
ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ฉันไม่เคยจับคู่อาหารแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย
Oh no!
ใช่ น่าสะอิดสะเอียนมาก เสียงระคายแก้วหูมาก เราต้องรีบอุดหูกันแล้ว ปิ๊งไอเดีย
Bingo!
ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปล่ะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นแถมกินง่ายขึ้นด้วย สวยงาม ตอนนี้ฉันก็มีมื้อกลางวันดีๆแล้ว ฉันชอบมันนะ
P.U.
งั้นในขณะที่โมนิก้ากำลังเพลิดเพลินกับเส้น ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่
Awesome!
อย่างนี้เลย สวยงามมาก
Could you please?
โมนิก้าอย่าแม้แต่จะฝัน เธอบอกว่าเธอกำลังกินมื้อกลางวันนี้ งั้นก็ไปกินสิ และฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันว่าซูซี่คงไม่โกรธถ้าฉันยืมสักอัน อย่าตะกะสิ นี่ เอาคืนฉันมานะ อ้า เธอทำอะไรลงไป ฉันเกือบหน้าฟาดพื้นแน่ แต่ก็มันเป็นมันที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย เอาละค้อนกระดาษกรรไกรใครจะได้หมุนก่อน เย้ ฉันชนะ ไม่จริง พริก โมนิก้า เธอเอาโชคร้ายมาติดฉัน แย่จริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีในรอบนี้
Oh, really?
ฉันดีใจจัง ในที่สุด ฉันก็ได้กินเค้กที่โดยไม่ต้องฝืนแล้ว
Oh no! P.U.
ฉันอยากตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้เร็วๆแล้ว
No, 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 please!
ใช่ เราต้องเอาพวกมันทั้งหมดมาไว้บนเค้ก โอ้ สวยจัง
Awesome!
โอ้ ฉันมีความสุขมากเลย ฉันกำลังจะกินอะไรดีๆแล้ว ไม่ซูซี่ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ฉันจะกินมันคนเดียว
Awesome!
โอ้ มันดูอร่อยมาก อร่อยสุดๆ โมนิก้า เธอคิดว่าเธอจะขัดขวางฉันได้เหรอ
No.
ยายจอมตะกะ ฉันรออะไรแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กอย่างมีความสุข จะหมดแล้ว และเยลลี่ลูกตาชิ้นสุดท้าย ฉันจะกินแบบไม่ธรรมดา อ่ะ มันไม่ได้ผล แต่ฉันทำได้ มันอร่อยมากเลย ขี้ขโมย ถึงเวลาที่เธอต้องกินพริกของเธอแล้ว เอาไม่นะ แค่ดูฉันก็กลัวแล้ว หวังว่ามันจะไม่เผาเครื่องไม้ของฉันไปนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันช่วย เร็วเข้า รีบตัดเค้กปีศาจของเธอได้แล้ว ก็ เป็นไงเป็นกัน อ้าวฉันกัดไปแค่คำเดียวแต่ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเลย นั่นยังไม่พอนะเธอต้องกินให้หมด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ไฟเยอะเกินไปแล้วถึงเวลาช่วยซูซี่แล้ว โอ้เขายังชั่ว ขอบคุณนะโมนิก้า โอ้ยอดไปเลยฉันเริ่มก่อนนะมาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง ว้าวมันคือชุด Happy Meal เยี่ยมไปเลยแล้วของฉันล่ะ อ้ายกระเทียมเหม็นๆนะฉันไม่อยากกินมันเลย
Oh no!
งั้นรอก่อนนะฉันจะกินก่อน มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆเลยมันฝรั่งทอดแล้วก็เบอร์เกอร์สุดยอดไปเลย ฉันจุ่มลงไปในช็อกโกแลตเลยล่ะ ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลย มันเจ๋งมาก ฉันอยากรู้ว่าสุดท้ายรสชาติจะเป็นยังไงนะ เบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตจะเข้ากันได้ไหมใช่มันวิเศษมากเลยฉันก็อยากลองอะ โอ้มันเจ๋งมากตอนนี้ก็ตาเฟรนช์ฟรายแล้วแน่นอนกับช็อกโกแลตด้วยฉันจะไม่พลาดโอกาสนี้ไม่ใช่แค่กับน้ำพุช็อกโกแลตเท่านั้นมันคุ้มค่าที่จะลองกับแสนอร่อยและอาหารแบบนี้ โอ้มันวิเศษมากเฟรนช์ฟรายกับช็อกโกแลตเข้ากันเข้ากัน ฉันอยากลองบ้างนะขอชิ้นเดียวก็ได้นะขอบใจ แต่เธอมีเยอะมากเลยแค่ชิ้นเดียวเองเหรอ งั้นก็โอเค แต่ว่ากล่องนี้ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะยังเหลือมันฝรั่งอีกเยอะเลยฉันคิดว่าฉันจะกินมันทั้งหมดเลยล่ะ แบบนี้สิดีขึ้นเยอะเลย อร่อยมากเลยล่ะ ฉันกินหมดแล้วตอนนี้ก็เธอ ฉันจะกินกระเทียมได้ยังไงเนี่ยโอ้ยมันมีกลิ่นน่าขยะแขยงมากเลยอะ ฉันคิดออกแล้วว่าต้องทำยังไง ฉันใช้เชคเกอร์ใส่กระเทียมลงไปเลยแล้วก็จากนั้นตามด้วยช็อกโกแลตให้ทั่วเยอะๆเลย วิธีนี้น่าจะอร่อยมากกว่านะฉันหวังว่าฉันทำเครื่องดื่มช็อกโกแลตกับกระเทียมได้มาดูกัน เอาเลยแบบนี้แหละเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็เทใส่แก้ว ฉันหวังว่าฉันจะไม่รู้สึกรสชาติของกระเทียมที่น่ารังเกียจนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะใส่หลอดด้วยน่ารักมาก ตอนนี้แหละลองกันเลย ไม่เห็นน่ากินเลยไม่เห็นเป็นไรเลยงั้นก็มาลองกัน นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่อะน่าขยะแขยงตลกมากฉันทำอะไรไม่ได้แล้วต้องกินให้หมด เอ้ย โอ้ยฉันเป็นอะไรไปเนี่ย โอ๊ย ฉันกั้นไม่อยู่นะโทษทีนะ เอ้ยกลิ่นน่าขยะแขยงสุดๆเลยฉันหายใจไม่ออกอะ โอ้ อุ๊ปส์โทษที โอ้แล้วมันคืออะไรเนี่ยเราได้ลูกโป่งงั้นเหรอน่าสนใจจังเลย งั้นฉันจะแทงด้วยเข็ม เอาล่ะ ดูสิฉันมีมันฝรั่งทอดเจ๋งไปเลยอะ โอ้แต่มันคือรสเผ็ดนี่ไม่ดีเลยแล้วเธอล่ะ งั้นฉันขอให้มีอะไรเจ๋งๆนะ ว้าวอมยิ้มรูปแหวน นี่แหละที่ฉันต้องการ เจ๋งมาก เป็นอมยิ้มรูปเพชรที่สวยมากๆเลย และก็น่ากินมากด้วย แต่ถ้ากินกับช็อกโกแลตล่ะ จะอร่อยกว่าแน่นอน แบบนี้แหละ โอ้ใช่เลยเยอะๆ กินกัน เอาใส่นิ้วก็สวย ทั้งสวยทั้งอร่อย แล้วก็จุ่มลงไปอีกด้วยในช็อกโกแลตใส่เยอะๆเลย ตอนนี้ก็จุ่มให้หมดทุกอัน เอาล่ะ ใส่ไว้บนนิ้วทุกนิ้ว ฉันคือราชินีแล้วล่ะ ช็อกโกแลตลูกกวาดสวยมาก นี่แบ่งฉันบ้างสิ ไม่งั้นเหรอ ตามใจ เพราะว่าฉันมีมันฝรั่งทอดแต่ว่ามันเผ็ดมากเลยนะสิ แค่คิดว่าต้องลองกลัวแล้วอะบางทีอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้น มันก็ไม่เป็นอะไรนะ โอ้ไม่นะ เผ็ดมาก มันสร้างเปลวไฟได้ด้วย แล้วทำไงต่อดีล่ะ ใช่แล้วไม้เสียบ เสียบในมันฝรั่งทอดเลย แล้วก็เอามาจุ่มกับช็อกโกแลตกัน บางทีช็อกโกแลตจะช่วยไม่เผ็ดก็ได้นะ งั้นก็มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แบบนี้ใส่ลงไปเยอะๆเลย ใช่แล้วน่ากินมาก ฉันจะกินให้หมดเลย อร่อยจังเลยโอ้ไม่นะ เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันกินก็จะหมดแล้วล่ะ โอ้ฉันกำลังลุกเป็นไฟ ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันกำลังพ่นไฟแล้ว นี่มันแย่มาก ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ ดูนะ เอาเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ใช่ เธอช่วยฉันไว้ได้ ขอบคุณนะ เพื่อนรัก งั้นก็ครั้งนี้มาเป่ายิงฉุบกันเถอะ เอาสิมาเลย ฉันชนะเธอเยี่ยมมาก งั้นฉันมีแตงโมเย็นๆ มันเจ๋งมากเลยอะแล้วเธอล่ะ
Okay.
ส่วนฉันมี อะไรกันเนี่ยมันคืออะไรนะ ฉันว่ามันคือเจลลี่นะ แต่ว่ามันมีบรอกโคลีอยู่ข้างในด้วย แล้วฉันจะกินยังไงล่ะอ๋อด้วยช้อนกับส้อมไง โอ้สนุกจังเลย แต่ฉันคิดว่าไม่อร่อยแน่นอนนะ
Oh no!
ใช่เหม็นเขียวจริงๆ งั้นฉันตักช็อกโกแลตขึ้นมา แล้วก็ราดช็อกโกแลตลงไปเยอะๆเลย แบบนี้แหละช็อกโกแลตเยอะ
Yeehaw!
ๆ นี่สิ ดีขึ้นเยอะเลย มองไม่เห็นบรอกโคลีสักนิดแล้วล่ะ บางทีอาจจะไม่เห็นรสชาติมันด้วยก็ได้ซ้ำ งั้นฉันจะหั่นมาสักชิ้น อ๋อ ไม่อะยังมีบรอกโคลีอยู่ดีอะฉันไม่อยากลองเลยอะงั้นฉันต้องกินสินะ เอาละเอ้ย ฉันเพิ่งกินบรอกโคลีเข้าไป โอ้ฝันร้ายชัดๆเลย เธอพูดถูกมันแย่มากเลย แต่ฉันต้องกินให้หมด
No!
อย่างนี้ที่มีเจลลี่กับช็อกโกแลตนะทำให้ไม่แย่มาก เอ้ย กินหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ส่วนฉันมีแตงโมหวานฉ่ำแล้วก็อร่อยกินกับช็อกโกแลตด้วย นี่แหละที่ฉันต้องการ โอ้ มันน่ากินมาก ใช่แล้ว อร่อยฉ่ำหวานเย็นมากเลย เยี่ยมมาก ฉันชอบมันมากเลยล่ะ เธออยากแบ่งฉันด้วยไหมอะขอบคุณนะ เธอนี่น่ารักที่สุดเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก และแน่นอนบรอกโคลีของฉันเทียบไม่ได้สักนิด ก็หมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เม็ดแตงโม เรียบร้อย มันยอดเยี่ยมมาก ช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้ใช่ ถึงเวลาอาหารแล้ว ชีสทอด แล้วนี่มันคืออะไรนะ อะไรกันเนี่ย กระดูกงั้นเหรอ มาเปลี่ยนกันไหมแน่นอนว่าไม่ดูสิชีสของฉันมันน่ากินขนาดไหนนะแล้วก็เสียบไม้ด้วย ได้กินกับช็อกโกแลตอีกด้วยนะ
Awesome!
ถึงยังไม่ได้ลองแต่ฉันว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่ เอาละ ดูสิชีสยืดๆนะ แบบเนี้ยรักเลย อร่อยจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะแบ่งฉันด้วยสิ เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ควรตัดสินใจครั้งนี้ฉันกินซุปเปอร์ชีสสองแท่งพร้อมกันเลย แบบนี้แหละ น่ากินมากอร่อยจัง เน่โยนไม้ไปไหนนะระวังด้วยสิ อิ่มแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว
Okay.
งั้นเหรอ แต่ว่ามันคือกระดูกนะสิ จะกินยังไงอะมันกระดูกจริงๆเหรอเนี่ย ฉันต้องกินยังไงล่ะ งั้นมาลองกัน เอาล่ะ โอ้ดูเหมือนจะอร่อยนะ โอ้ยแข็งจัง ใช่เธอตลกมาก ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ดูนี่นะ นั่นอะไรนะ ไหน อ๋ออะไรอะเธอกินหมดแล้วงั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ กินหมดแล้วจริงๆนะ งั้นฉันจะเป็นคนแรกที่เปิดมันนะ
Okay.
เย้ มันคืออะไรนะ เป็นกล่องที่น่าสนใจมากเลยอยากรู้จัง มาดูกันว่ามันคืออะไร เปิดแล้วนะ โอ้ ขนมป๊อกกี้ สีชมพูแสนสวย แล้วเธอล่ะ เอาล่ะโอ้ไม่นะ มันคือของน่ากลัวฉันจะไม่เปิดอะมันดูน่าขยะแขยงมากเลย ดูสิ มันน่าขยะแขยงจริงๆใช่ไหมอะแต่ก็มันก็คือหนอนแมลงวันนะ อุ้ยน่าขยะแขยง งั้นฉันจะเริ่มก่อนนะ โอเคไหม เอาล่ะ กินทีละอัน มันมีกลิ่นหอมมากเลย และแน่นอนว่ามันคือรสสตรอเบอรี่ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตเยอะๆเลย เยี่ยมมาก นี่แหละ ใช่ อร่อยจริงๆ ด้วยสุดยอดไปเลย แล้วฉันจะทำยังไงกับกล่องนี้ดีนะ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียวยังไงล่ะ แล้วทำไมฉันต้องใช้กล่องด้วยล่ะ ตอนนี้ก็จุ่มป๊อกกี้ทั้งหมดลงไปในช็อกโกแลตเลย วิเศษมากดูสิน่ากินขนาดไหน
Cool.
แบ่งฉันบ้างสิ ไม่ไม่ละ นี่คือของอร่อยของฉันเท่านั้น ฉันสงสัยจังมันจะอร่อยขนาดไหนนะ ใช่ อร่อยมากเลยล่ะ มันอร่อยเกินบรรยาย เธอกินป๊อกกี้ทั้งหมดคนเดียวเลยเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว หรืออาจจะไม่ ฉันออกไปจากที่นี่ดีกว่านะ ไม่ไม่ไม่ ฉันอยากเห็นเธอกินมันนะ โอ้ก็ได้ จะจุ่มลงไปในช็อกโกแลต แต่ว่ามันดูไม่น่ากินเลยอะแต่อย่างน้อยช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยอะ เอ้ย ไม่ได้จริงๆ มันแย่มากน่าขยะแขยงสุดๆ แค่ดูก็จะเป็นลมแล้วอะ มันน่ากลัวมากเลยเอ้ย ฉันจะบ้าตาย อย่าเพิ่งอดทนไว้นะ ตอนนี้ฉันจะเปิดเป็นคนแรกนะ
Okay.
ดูนะ มันยอดเยี่ยมมากเลย มันคือโดนัทสีชมพู น่ากินมาก แล้วเธอล่ะ เอาล่ะ กุ้งงั้นเหรอ ไม่น่ากินเลยแถมยังมีเปลือกด้วย ฉันจะไม่กินพวกมัน แต่ฉันโชคดี ฉันมีโดนัทที่สดใส แสนอร่อย และใหญ่อีกด้วย กินกับช็อกโกแลตยิ่งอร่อยมากขึ้น เอาล่ะ ช็อกโกแลตเยิ้มๆเลย มันยอดเยี่ยมมาก ฉันรักโดนัท เอาล่ะได้เวลาลอง ดีจังเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ เร็วขนาดไหนเนี่ย เธอกินโดนัทชิ้นใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงกันนะ ใช่ มันง่ายมาก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเธอกินกุ้งแล้วล่ะ ลุยเลย นี่เป็นความฝันใช่ไหม เป็นความฝันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตฉันเลย เอาล่ะฉันจะจุ่มในช็อกโกแลต แบบนี้เลย มันก็ยังน่าขยะแขยงเหมือนเดิมอะได้เวลากิน เอ้ย รสชาติไม่ได้เลยกุ้งกับช็อกโกแลตเนี่ย ฉันไม่อยากกินแล้วอะมันแย่มาก เพราะงั้นฉันจะกินกุ้งสองตัวทีเดียวพร้อมกันเลยจะได้หมดเร็วๆ เราต้องรีบทำแล้ว ไม่อย่างงั้นมันจะแย่มากเลย เอาล่ะ ได้เวลากิน ฉันทำได้ ฉันเข้มแข็ง ฉันเก่งที่สุด หมดแล้วล่ะ โอ้ใช่ เธอเก่งมากเลย เธอได้พิชิตรสชาติที่น่าขยะนี้แล้วล่ะ แต่ฉันรู้สึกแย่มากเลย จะสวยและอร่อยแค่ไหนเมื่ออมยิ้มเคลือบกับช็อกโกแลต วันนี้สาวๆของเรากินอาหารที่อร่อยและแย่มาก และจานไหนที่เธอชอบที่สุดล่ะ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆของช่องเรานะ แล้วเจอกันใหม่ บาย